สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ Airphit Channel เช่นเคย วันนี้เราก็จะมาคุยกับเพื่อนค่ายอีกแล้วจ้าว่าเขาเรียนคณะนี้ เป็นอย่างไรบ้าง ไปดูกันเลย เวลาโทรหาเขากันแล้ว สวัสดีค่ะ แนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีชื่อเน็ตนะเรียนอยู่มศวปีสองค่ะ
อืมเรียนคณะอะไรคะ
เรียนสังคมรัฐศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
อ๋อทำไมถึงเลือกเข้าคณะนี้
ทำไมถึงเลือกนี้ครับเพราะว่าแบบ ตอนนั้นไม่รู้คิดอะไรแบบ เหมือนเราเคยผ่านปีหนึ่งมาแล้วรอบหนึ่งโดยการเรียนประวัติศาสตร์แล้วแบบเราคิดว่า เออมันรู้สึกไม่ใช่แต่เราพยายามหาอย่างอื่นที่แบบ เรียนที่เรารู้สึกว่าโอเคกว่าก็เลยแบบเห็นญาติเรียนคณะนี้ด้วยก็แบบลองไปถามเขาดูแล้วก็แบบเออนางก็แบบโอเคก็เลยเลือกเรียนคณะนี้เลย
อ๋อแล้วได้เตรียมตัวยังไงอ่ะก่อนเข้าสาขาเนี่ย
อืสำหรับเหรอ ตอนนั้นไม่ค่อยได้อ่านหนังสืออะไรหรอกแบบก็ใช้เนื้อหาตอนที่เรียนแบบมปลายอย่างเงี้ยมาอยู่เพราะแบบ ตอนสอบเข้ามันก็มันยังไม่ได้ใช้อะไรเยอะอะเพราะว่าแบบมัน
อ๋อ
basic มันยังง่ายๆอยู่
อ๋อพื้นฐานพื้นฐาน แล้วเขาเรียกอะไรการเรียนมัธยมกับมหาลัยแตกต่างกันไหมอ่ะ
คิดว่าต่างนะแต่ว่าแบบเนื้อหาแบบมัธยมมันดูตื้นไปเลยอะพอเรียนมหาลัยแบบมันเจาะลึกมากแบบแค่หัวข้อเดียวเนี่ยอาจารย์แบบโห สอนเกือบครึ่งเทอมอะแล้วแบบ มันก็ยากอะแบบมันไม่ใช่แบบแค่แบบหัวข้อนี้จบเลยเนี่ยไม่ใช่เดี๋ยวมันลึกกว่าเดิมไง
อ๋อ ดีกว่าเดิม
ใช่
แล้วเขาเรียกอะไรสังคมในมหาลัยเป็นยังไงบ้าง
สังคมหมอแล้วว่า มันให้คนละ feel กับเพื่อนในมัธยมแล้วเพื่อนในมัธยมมันก็สนิทแต่มาเลยก็ มันส่วนใหญ่บางคณะเราแบบมันเป็นภาคพิเศษไงมันเรียนเป็นช่วงเย็นไงก็แบบไม่ค่อยได้เจอกันหรอกมันเป็นแค่ตอนเรียนเรียนเสร็จก็กลับไงมันก็ได้คุยกันบ้างถ้าทำงานไงแต่แบบถ้าถามว่าสนิทกับเพื่อนไหนมากกว่าก็คือเพื่อนมัธยมมือเราคิดแบบนั้นนะ
อืม อ๋อ อ๋อ แล้วเขาเรียกว่าอะไรอ่ะการซิ่วอ่ะแกตัดสินใจนานไหมอ่ะถึงซิ่วอะ
ตอนนั้นเหรอประมาณแบบเกือบ ผ่านมาครึ่งเทอมแล้วแบบ เรารู้สึกว่าแบบเรียนแล้วมันรู้สึกแบบอึดอัดอะแบบ มันต้องจำโดยเดิมอะเรียนประวัติศาสตร์ใช่ป่ะแบบเนื้อหามันเยอะมากมันต้องจำตลอดเลยอะแล้วแบบ
อืม อืม
แล้วก็เลยขอไม่ได้ขอแม่หรอก <laughs> แอบแอบแม่เขา แอบแม่ตอนแรกอะก็แบบยื่น
อ๋อ
ยื่นมชแต่เราติดแต่เราอะไม่ได้ไปสัมภาษณ์แต่ก็
อืม
ลองยื่นมศวอีกสักรอบหนึ่งก็แบบติด แบบแล้วก็ใช้เวลาแบบส่วนใหญ่ก็เรียนเรียนแต่เราอะ เออเราเรียนของตึกต่อของปีหนึ่งเก่าอะไปด้วยไง
อ๋อ เรียนแล้ว
แต่ว่าเราก็แบบอ่านเนื้อหาตอนที่ซิ่วไปด้วยไง ใช่แต่ว่าแบบอ่านไม่เยอะเงี้ยคะแนนมันก็แบบไม่ค่อยได้สูงแต่มันก็เพิ่มมานิดนึงเงี้ยแล้วก็โอเคเพราะแบบ
อ๋อ
พอยื่นที่จะซิ่วได้เงี้ย
อืมแล้วไม่เสียเวลาที่เรียนไปเหรอหนึ่งปีหนึ่งเทอมเลยนะ
อืมผมคิดว่าแบบมันไม่เสียเวลาแบบ เราถ้าเราเรียนแล้วแบบเรารู้สึกไม่โอเคแล้วเราต้องทน3 ปี ถ้าแบบ เราซิ่วอย่างเงี้ยแล้วก็เราไม่ต้องทนเราชอบที่จะเรียนเงี้ย ชอบในที่อันที่เราจะซิ่วเงี้ยแล้วว่าแบบมันมีความสุขมากกว่าที่ต้องทนอีก3 ปีอ่ะมันไม่เสียเวลาเลยแล้วมันคุ้มมันคุ้มมาก
อ๋อ อ๋อโอเคแล้วค่าเทอมไอ อันปัจจุบันอะแพงปะ
ๆของเขาเป็นนั่นน่ะเป็นหลักสูตรพิเศษมันก็30,000ต่อเทอม
อ๋อ แล้วมีกี่เทอมเนี่ย ที่มศว
ปกเรียนแค่2 เทอมอืม
อ๋อนึกว่ามีสามเทอมอีก
ก็ โอ้โห3 เทอมไม่น่าจะไหว
<laughs> เออแล้วจบมาคิดว่าสาขาเนี้ยทำงานอะไรได้บ้างอะ
ก็รัฐศาสตร์มันก็ได้กว้างอ่ะเขาเรียนเป็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนาะก็แบบ
อืม
เป็นพวกนักการทูตหรือว่าแบบทำงานพวกกงสุลสถานทูตหรือว่าแบบ กระทรวงต่างๆได้หมดเลยอะเขาแบบมันครอบคลุมอย่างเงี้ย
อ๋อ
หรือว่าแบบบริษัทเอกชนก็ได้
อืมมีอะไรฝากถึงน้องๆไหมคะ
ฝากถึงน้องๆทุกคนก็แบบ สู้ๆนะแบบทำได้ทุกคนทำได้แต่ถ้าอยากเข้าอะไรแบบเราต้องคิดว่าแบบ เราอยากเข้านะจริงเราเรียนแล้วเราต้องรู้ว่าเออไหวไม่ไหวอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าแบบเราไปตามคนอื่นหรือว่าแบบ ตามพ่อแม่เงี้ยเราต้องมายึดตามใจตัวเองดีกว่าแบบอย่างเราไม่ไหวเราจะเหนื่อยเอา สู้ๆทุกคน
อ๋อ มีสามให้สามขอสามคำให้คณะหน่อย
คณะเหรอ
สำหรับคำเนี้ยมี
อืมสามคำอะไรดีเออ เออคณะ ปังไม่ไหว
ทำไมอะ ทำไมมันคำพูดกับการแสดงสีหน้ามันไม่ค่อยจะเหมือนกันเลย
แบบ ปังปังอาจารย์ปังมากอาจารย์แบบ support นิสิตเลยแบบมีเวลามีมงมีม็อบอาจารย์ก็แบบนิสิตเป็นยังไงบ้างแบบ
<laughs> อ๋อ support เกินแล้วเขาเรียกว่าอะไรคณะแกนี่
เออ
เขารับกี่คนต่อปีอะ
มันแล้วแต่สาขาแล้วแบบแล้วก็ มันต้องดูด้วยว่าแต่ปีนั้นแบบเหมือนเด็กรอบนี้เต็มหรือยังรอบนี้เต็มหรือยังเนี่ยเขาจะ
อ๋อ
เรียนอ่ะมันใช่รอบนึงก็ประมาณ40 40
โอ
40 50 นะ
้มันแล้วแต่
ก็เยอะอยู่นะ
ปีด้วยมั้งเนาะ
ใช่ใช่แล้วแต่ปีแล้วแต่ปีแล้วปีหนึ่งก็แบบเด็กก็ประมาณ200-300ถ้าในภาครัฐศาสตร์เขานะก็ประมาณ200-300
อืม อืม โอเค งานดีไหมอยู่ที่นั่น
อืมที่นี่เหรอโอ้ดีดีมาก
อ่าฮะ เฮ้ย
เด็กมศวแบบ พวกนวัดไงเด็กนวัดเด็กเยาวชนอะไรอย่างเงี้ย แบบ
อ๋อ โอเค
เราก็ เป็นแบบ
เอ้
ขี้อยู่เนี่ยโอ้
ย ฝากส่องด้วยสิ
เขาน่าจะดีเกิน ฮะอะไรนะ
ฝากส่องให้ด้วยสิ <laughs>
ได้ได้ได้สองได้
โอเค
ต้องมาสองด้วยตัวเองแบบ
อ๋อเรื่องนี้ต้องไปดูด้วยตาใช่ปะ เราไปเข้าสนาม โอเคขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
บายบาย